สวัสดีครับขณะนี้คุณกำลังชมรายการที่จะทำให้คุณรู้เรื่องโรคของหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับกับรายการรอบรู้หัวใจเรารายการที่เราจะเสนอทุกแง่มุมในเรื่องของโรคของหัวใจนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมารอบรู้หัวใจเรากับโรคที่เรียกได้ว่ามักจะมองข้ามกันนะครับนั่นก็คือโรคภาวะไขมันในเลือดสูงนั่นเอง คุณผู้ชมครับโรคนี้นะครับหลายๆคนมักจะมองข้ามแต่เชื่อไหมครับว่ามันคือสาเหตุของการทำให้เกิดโรคของหัวใจนั่นเองเนื่องจากภาวะของไขมันในเลือดสูงนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมนะครับไปตรวจเลือดและพบว่ามีระดับของคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงถึง สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีภาวะของการเกิดโรคไขมันในเส้นเลือดสูงด้วยเช่นกันนั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าการเกิดโรคนี้นะครับมาจากการรับประทานอาหารที่มากมายจนทำให้มีระดับของไขมันและไตรกลีเซอไรด์ที่สูงขึ้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเฉพาะคนอ้วนอย่างเท่านั้นนะครับแต่คนผอมก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ด้วยเช่นกันครับ
ภาวะไขมันในเลือดสูง ทางเดินสู่โรคหัวใจ
จะเห็นได้ว่านะครับจากการเกิดภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายเลยและอยากทราบไหมครับว่าภาวะของไขมันในเลือดสูงเนี่ยนั้นเป็นอย่างไรไปถามคุณหมอครับ
โรคไขมันในเลือดสูงนะครับคือเวลาคนไข้เนี่ยมีไขมันในเลือดเวลาไปเจาะแล้วเนี่ยมันสูงกว่ามาตรฐานที่เรากำหนดไว้นะครับ ไขมันที่เราพูดถึงเนี่ยมีอยู่สองแบบหลักๆนะฮะอันนึงคือคอเลสเตอรอลอีกอันนึงคือเรียกไตรกลีเซอไรด์นะครับซึ่งสองอย่างนี้เป็นไขมันชนิดที่แตกต่างกันไขมันคอเลสเตอรอลนะครับเป็นไขมันที่ส่วนใหญ่แล้วมาจากสัตว์เป็นไขมันที่เราสามารถเจอได้ในสัตว์ที่มีมันๆเยอะๆนะครับพวกหมูพวก ไข่แดงนะฮะพวกปลาหมึกหอย พวกนี้เป็นต้นเครื่องในนะครับ ส่วนไทรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นของพวกแป้งๆทอดๆนะฮะเป็นเขาเรียกว่าไขมันเป็นหลักนะครับ ไขมันอิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัวเป็นหลัก ของพวกนี้เนี่ยจะสามารถพบได้ในอาหารพวกกะทิ พวกของทอดของแป้งแอลกอฮอล์นะครับ สามารถทำให้ไทรกลีเซอไรด์ในร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นได้ครับ คือคอเลสเตอรอลไม่ใช่ว่ามีประโยชน์นะครับ คอเลสเตอรอลนี่มีประโยชน์มากในการสร้าง cell wall นะครับ ผนังของเซลล์ เรื่องของฮอร์โมนนะครับ ไปสร้างเซลล์สมองบางส่วนด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นคอเลสเตอรอลมีประโยชน์มากโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุน้อยกำลังเจริญเติบโตนะครับ ไทรกลีเซอไรด์นะครับก็เป็นไขมันอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเอาใช้เป็นพลังงาน เผาผลาญให้พลังงานในการขยับตัวความคิด ความอบอุ่นของร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นไขมันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์แน่นอน เพียงแต่ว่าไขมันถ้าเกิดเกินมาตรฐานจนเกินไปเนี่ยสามารถไปสะสมในผนังหลอดเลือด หรือในอวัยวะต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะครับ เช่น ยกตัวอย่าง ไขมันไปพอกในผนังหลอดเลือดก็ทำให้ทางเดินของเลือดเนี่ยมันตีบ นะครับ ถ้าเกิดว่าไขมันไปอยู่ในตับก็สามารถทำให้การทำงานของตับเนี่ยผิดปกติหรือตับอักเสบได้ครับ พูดถึงไทรกลีเซอไรด์กันก่อนนะครับ ไทรกลีเซอไรด์เนี่ยเราต้องการให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะฮะ นี่เป็นหน่วยของผลการตรวจไทรกลีเซอไรด์เวลาเราไปเจาะตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ส่วนมาตรฐานของคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงของคนไข้นะฮะ โดยทั่วไปแล้วเราจะดูค่าของ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลหรือคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีเป็นหลักก่อนนะครับ นี่สิ่งสำคัญที่เราดูก่อนเลยคือ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราต้องการให้ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในคนทุกคนนะครับ ถ้าเกิดคุณมีปัจจัยเสี่ยงมากขึ้นนะฮะเราก็ต้องการให้ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนี่ต่ำลงมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณเป็นคนไข้ที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันอยู่แล้ว เคยเป็นหัวใจวายนะครับ เราต้องการให้ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลเนี่ยต่ำค่อนข้างมากทีเดียว คือต่ำกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือต่ำกว่า เจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถ้าเป็นไปได้นะครับ ภาวะไขมันในเลือดสูงนะครับ เกิดได้จากสองสาเหตุหลักๆ อันนึงคือสิ่งที่เราทำกับตัวเองนะครับ เช่น ทานของที่มีไขมันเยอะมาก หรือไม่ออกกำลังกายเลย ไม่เผาผลาญเลยนะฮะ แบบนี้ก็จะทำให้ไขมันเข้าไปในร่างกายเรามากขึ้น สาเหตุที่สองก็คือเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ของเรานะครับ กรรมพันธุ์ของเราเนี่ยทำให้ร่างกายเราสามารถสร้างคอเลสเตอรอลได้ และในคนไข้บางรายเนี่ยการสร้างคอเลสเตอรอลเนี่ยมันมากเกินไปนะครับ จนกระทั่งมันไปสะสมในอวัยวะต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดผลเสียตามมาได้ ภาวะไขมันในเลือดสูงถ้าเกิดเป็นจากโรคอื่นๆนะครับ สามารถเกิดจากกรรมพันธุ์นะฮะ โรคบางชนิด เช่นโรคไตนะครับ หรือโรคทางต่อมไร้ท่อบางชนิดเนี่ยสามารถทำให้ไขมันในโรคในร่างกายเราเนี่ยสูงเกินเหตุได้นะครับ บางคนบอกว่าฉันผอม เพราะฉะนั้นต้องไม่มีไขมันสูง ประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่ผิดนะครับ เพราะกรรมพันธุ์ของคนบางคนเนี่ย ตัวเองผอมจริงแต่ไขมันในเลือดเนี่ยสูงเกิดขึ้นได้ครับ ไขมันในเลือดสูงนะครับ อย่างที่เรียนไปตอนต้นเนี่ยมันสามารถไปพอกกับผนังหลอดเลือดทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ หลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ พอ ไขมันไปพอกในผนังหลอดเลือดแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเลือดมันจะไหลลำบากนะครับพอเลือดไหลลำบากก็ทำให้เกิดภาวะอวัยวะขาดเลือดได้ นอกเหนือไปจากนั้นนะฮะการที่ไขมันไปพอกในผนังหลอดเลือดเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบของผนังหลอดเลือดด้วย วันดีคืนดีเนี่ยการอักเสบก็ทำให้เกิดมีลิ่มเลือดมาจับเกาะนะครับถ้าลิ่มเลือดนี่เกิดในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็จะเกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตถ้าไปเกิดใน ผนังของหลอดเลือดหัวใจก็จะเกิดเรื่องของภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ครับ
อุ๊ยกินเยอะขนาดเนี้ยระวังอ้วนนะจ๊ะ
โอ้ยไม่อ้วนหรอกกินแค่นี้เองดูซิน้ำหนักแค่สี่สิบเอง
ระวังนะคนผอมก็มีโอกาสเป็นคอเลสเตอรอลสูงได้เหมือนกัน
สาเหตุของการเกิดโรคที่มาจากภาวะของไขมันที่มีมากจนเกินไปนี่นะครับ นั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับ มาจากพันธุกรรม สอง มาจากการทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงจนเกินไป สาม โรคหรือยาบางชนิด อย่างเช่นโรคไต หรือการใช้สารสเตียรอยด์นะครับ สี่ นั่นก็มาจากการที่เราเนี่ยทานสุรามากเกินไป เพราะสุราเนี่ยมีไตรกลีเซอรอยด์มาก จึงทำให้ไขมันเนี่ยเยอะขึ้น และห้านะครับก็คือการที่เราเนี่ยขาดการออกกำลังกาย ทั้งหมดนี้นะครับคือการผิดปกติที่เกิดในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิธีการรักษาและวิธีการรักษาเป็นอย่างไรไปพบกันในช่วงหน้าครับ
โรคภาวะความดันโลหิตสูง สามารถตรวจได้จากอะไร